สวัสดีครับ ครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นพากินพาเที่ยวครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่จังหวัดเชียงรายนะครับ วันนี้ผมจะพามาชิม ร้านนี้นะมันเขาเช็คอินกันในทาง Facebook เยอะครับถ้าใครมาจังหวัดเชียงรายเขาแนะนำร้านนี้นะผมยังไม่เคยมาชิมครับ ร้านก๋วยเตี๋ยวเมืองเพชรนะครับนี่ครับมันจะเป็นซอยโรงโรงพยาบาลสัตว์สหมิตรนะถ้าคนเชียงรายจะรู้จักกันอยู่ครับก็เดี๋ยวยังไงเราบรรยากาศในร้านเขานะครับ นี่ครับ มีห้องแอร์ด้วยนะอยู่ด้านนอกก็เป็นห้องธรรมดาครับก็ลองดูเมนูอาหารครับ เอ่อ นี่ครับ ก๋วยเตี๋ยวก๋วย ก๋วยเตี๋ยวเนื้อน้ำแดงเมืองเพชรสี่สิบบาทนะครับพิเศษสี่สิบห้าบาทนะครับผมสั่งก๋วยเตี๋ยวหม้อไฟไปเลยเกาเหลาหม้อไฟนะครับเจ็ดสิบห้าบาทอ่าก็ก็ถือว่าราคาไม่แพงนะครับ ก็ มีคนมาเช็คอินร้านนี้เยอะเดี๋ยวผมจะลองชิมดูนะครับว่ารสชาติจะเป็นยังไงครับก๋วยเตี๋ยวเมืองเพชรนะครับ ครับผม นี่ครับหน้าตาของก๋วยเตี๋ยวหม้อเกาเหลาหม้อไฟเมืองเพชรนะครับ เขามีแอลกอฮอล์แห้งจุดได้ด้วยนะครับ ก็ ถ้วยนี้ก็ถือว่าไม่แพงครับเจ็ดสิบห้าบาทครับมีถั่วงอกให้ครับแล้วก็มีข้าวสวย หนึ่งถ้วยนะครับผมก็สั่งน้ำอัญชันมาชิมนิดนึงนะครับ ก็รสชาติจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราชิมครับอ๋อมีน้ำจิ้มให้ด้วยครับครับ มีน้ำจิ้มให้ด้วยครับ เดี๋ยวชิมนะครับหอมมากเลยแล้วก็ร้อนๆเลยครับ ชิมดูก๋วยเตี๋ยวหม้อไฟเมืองเพชรนะครับ
ว่าทั้งประเทศ เดือนละหมื่น ตอนนี้จะเพิ่มเป็นสามหมื่น
อืม
แผนที่ว่าจะทำขึ้นไปปีหน้ามา คือ ปีครึ่งนะ เท่านี้ให้ทำถึงปีให้จบถึงปีหน้า
อืม เข้มข้นมากครับ
เพราะว่าถ้าปูพรมทุกหมู่บ้านไม่มีไฟ ต่อไป ถ้ารัฐบาลนี้อยู่ยาวแล้วบอกว่า ที่ฐาน
อร่อยแบบไม่ต้องปรุงก็ได้
โครงสร้างพื้นฐานของที่ว่าทุกหมู่บ้าน
ไม่ต้องปรุงนะครับอร่อยแล้ว
ก็ต้องจ้างคนนอก ว่าตารางนี้ ทุกหมู่บ้านที่มีไฟ
เข้มข้นแบบไม่ต้องปรุง
สาม เมวี ต่อไป
แต่ผมจะใส่น้ำ
ปีหน้าเนี่ย
น้ำส้มนิดนึง
ล้านออกมาแล้ว ท้ายสุดต้องเจอทีมจาก ที่เขาวางไว้ก่อน
อร่อยครับ
คือบางหมู่บ้านได้แค่รายสองรายแต่ลง
อร่อยแบบไม่ต้องปรุง
เพราะว่า ที่อ่านทุกหมู่บ้านตลาดประชาคม วัดโรงเรียน มีไหมต้องมีเน็ต เราก็ แต่เจ้าเนี่ย ใช้เป็นทาง
อืม
อยู่ที่ฟ้าเวียงแก่น ไปโดยไม่ขับ นั่งเวียงนี้
โอ้
รถไป แต่สุดท้ายดอยเนาะป่า แต่เรา ร้าน
ผมเติมน้ำส้มนิดนึง
นี่คือเลยสู้ ว่ามันจะสักสี่
อร่อยเดี๋ยวไม่ต้องปรุงครับใส่แต่น้ำส้มออก ถือว่าน้ำซุปมันกลมกล่อมผมจะใส่พริกผมเสียดายของ ทั้งที่ผมเป็นคนชอบกินเผ็ดนะ
ร้อยแปดสิบเก้าร้อยล้าน
โอ้ เอ็นครับเอ็นเนื้อ ชิ้นเบอเริ่มเลย
แต่พอ ประมูล ได้ได้ จาก
เป็นเนื้อเนื้อเปื่อย
ก็เดี๋ยว เนี่ยเพราะว่าไตรมาส สองเนาะ ละเงินผู้รับเหมาไปจ่าย เพราะว่าปีแล้วได้กำไรทำ แปดร้อยล้าน หักต้นทุนอะไรหมด แล้วเพิ่งไปจ่ายภาษีกำไร โดนไปสองร้อยล้านเงินสดไปสามร้อย แต่ว่ารายได้เข้าบริษัท
เอ็นเนื้อนะครับ
วันละสี่ห้าสิบล้าน ขอเวลาที่นึงเรารอที่นึง เพราะว่ากระแสเงินสดแกแรง แกไม่กู้ใคร ที่มี แกทำกับ เอส เอ ซึ่งตัวเองก็อยากมาทำ
อร่อยมาก ครับสวยเต็มที่เลยอืม ชิ้นเนื้อเนื้อแล้วมีเอ็น เอ็นแก้วครับ สดร้อนๆกับข้าวสวย พอดีเลยนะผมว่า ถึงว่ามีคนมาเช็คอินเยอะอยู่นะครับ ครับใส่ข้าวแล้วก็ชิมไปเลยอืมอร่อยจริง เดี๋ยวขอตัวชิมอีกทีครับ
โดนไปสองร้อยล้านแต่ว่ารายได้เข้า
เอ็นเนื้อนะครับ
วันละสี่ห้าสิบ ขอเวลาที่นึงเรารอที่นึง เพราะว่ากระแสเงินสดแกแรง แกไม่กู้ใคร ที่มี แกทำกับ เอส เอ ซึ่งตัวเองก็อยากมาทำโดนไปสองร้อยล้านเงินสดไปสามร้อย
อร่อยมาก ครับสวยเต็มที่เลยอืม ชิ้นเนื้อเนื้อแล้วมีเอ็น เอ็นแก้วครับ สดร้อนๆกับข้าวสวย พอดีเลยนะผมว่า ถึงว่ามีคนมาเช็คอินเยอะอยู่นะครับ ครับใส่ข้าวแล้วก็ชิมไปเลยอืมอร่อยจริง เดี๋ยวขอตัวชิมอีกทีครับ
แต่ว่ารายได้เข้า
น้ำเปล่า
ตอนนี้ หนึ่งปีเก้าจากระดับแปดปีได้
อร่อยครับ ชื่นใจ ครับ ร้านเขาอยู่ในซอย โรงพยาบาลสัตว์สามมิตรนะครับ ก็ใครมาก็ลองมาเช็คอินดูครับก็สมราคานะครับ ก๋วยเตี๋ยวหม้อไฟเจ็ดสิบห้าบาทยังเหลือประครึ่งนะเดี๋ยวผมกินต่อก่อนครับเดี๋ยวจะนานเกินไปนะครับ ก็ขอบคุณนะครับครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นพากินพาเที่ยวครับพามาชิม ก๋วยเตี๋ยวเมืองเพชรลองไป search ดูใน Google ได้ครับมี